Hello everyone. My name is Priyakorn Thirawalakun. I am 28 years old. I go to Ban Chairat School. I live at Ban Chairat. สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับครูเมย์ในบทเรียนเรื่อง Myself เมื่อสักครู่ครูได้แนะนำตัวให้นักเรียนฟัง นักเรียนแปลถูกต้องหรือเปล่านะ ถ้านักเรียนไม่แน่ใจว่าแปลถูกต้องหรือไม่ ตั้งใจเรียนในบทเรียนนี้นะคะ ไปเรียนกันเลย เอาละค่ะทุกคนก่อนที่เราจะไปทำแบบฝึกหัด เราจะต้องทราบเกี่ยวกับข้อคำถาม หรือที่ภาษาอังกฤษเราจะออกเสียงว่า questions นะคะ questions หมายถึงคำถามนั่นเองนะคะ ในสไลด์นี้ครูจะนำมาแค่2 sentences 2 ประโยคนะคะ Number one, repeat after me. ออกเสียงตามครูนะคะ What is your name? Again please. What is your name? Okay. Number two, how old are you? Again please. How old are you? นะคะไปดูประโยคแรกกันก่อน ประโยคแรกนะคะ What is your name? นะ ประโยคนี้เป็นประโยคที่พวกเราคุ้นเคย คุ้นชิน ชินหูมากๆเลยนะคะสำหรับประโยคนี้ในส่วนของการแปลความหมายของประโยคคำถามหรือประโยคอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นประโยคบอกเล่าหรือประโยคปฏิเสธนะคะ ในส่วนที่สำคัญที่พวกเราควรจะรู้คือคำศัพท์นะคะในประโยคนั้นๆ ยกตัวอย่างเช่นประโยคที่ 1 ให้ What is your name มา ประโยคนี้ถือว่าเป็นประโยคที่ง่ายนะคะ เราสามารถแปลได้แน่ๆอยู่แล้วนะคะ What แปลว่า อะไร What is your name? Your name ก็คือชื่อของคุณคืออะไร หรือแปลเป็นภาษาไทยง่ายๆ คือ คุณชื่ออะไรนะคะ คุณชื่ออะไร Number two, how old are you? How old นี่เราต้องรู้ว่าการถามที่ขึ้นต้นด้วย how old แบบนี้ จะเป็นการถามเกี่ยวกับอายุ How old are you? ถามเกี่ยวกับอายุของใครอะคะ you ของคุณนั่นเอง อายุของคุณเท่าไหร่เนี่ยคะ ต่อไป Next, the questions number three. Which school do you go to? Repeat after me. อ่านตามเลยค่ะ Which school do you go to? นะคะ Next, number four. Where do you live? Where do you live?
ทีนี้มาดู number 3 ในข้อที่ 3 ในส่วนของข้อที่ 3 นี้นะคะ จะมี WH question 1 ตัวนะคะ ที่เราควรรู้ นั่นก็คือ which ใครทราบบ้าง which แปลว่าอะไร which เป็นการถามถึงอันไหนสิ่งไหน แต่ว่าจะถามถึงอันไหนสิ่งไหนนั้น เราต้องไปดูคำนามข้างหลัง which ค่ะ เขาถามถึงอะไรนั่นเอง school โรงเรียนนั่นเองนะคะ Which school do you go to? Which school do you go to? หมายความว่าถ้าแปลตรงๆเลยคือคุณไปโรงเรียนไหน แต่ถ้าแปลให้สวยงามก็คือคุณเรียนอยู่โรงเรียนไหนนั่นเองเนี่ยนะคะ ตามที่ครูแปลให้เลย Next number 4 ข้อที่ 4 Where do you live? Where do you live? WH question ตัวนี้ where ซึ่งแปลว่าที่ไหน การตอบของเราก็น่าจะเป็นเกี่ยวกับอะไร เกี่ยวกับอะไรคะ สถานที่ Where do you live? และอีกหนึ่งคำที่ควรรู้คือ live ที่แปลว่าอาศัย อาศัยอยู่นะคะ Where do you live? แปลว่าคุณอาศัยอยู่ที่ไหน และที่เด็กๆเห็นอยู่นี้ก็จะเป็น your worksheet worksheet ก็คือใบงานของเรานั่นเองนะคะ ให้ทุกคนหยิบใบงานขึ้นมาพร้อมกันเลย ในใบงานนะคะจะประกอบด้วยหัวข้อ หัวข้อใบงานคือ myself ก็คือเป็นเรื่องที่เราเรียนกันไปแล้วนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมีประโยคคำถามนะคะ ให้เราทั้งหมด how many sentences? One, two, three, four, four sentences มี 4 ประโยคนะคะ ไปดูประโยคคำถามประโยคแรกเขาถามว่า What is your name? What is your name? ประโยคนี้เราเรียนไปแล้ว เขาถามเกี่ยวกับอะไร มี keyword ให้เราค่ะ keyword คำว่า name name ซึ่งแปลว่าอะไรนั่นเอง แปลว่าชื่อ What แปลว่าอะไร What is your name? เป็นประโยคที่เราคุ้นหู คุ้นเคยกันมากๆเลยนะคะ เขาถามว่าคุณชื่ออะไรนะคะ เขาให้ my name is, my name is มา my name is ก็คือ ฉันชื่อ หรือชื่อของฉันคือ ใส่ชื่อจริงกับนามสกุลลงไปเลยค่ะ ข้อต่อไป number two เขาถามว่า How old are you? How old are you? หมายความว่า old ก็คืออายุนะคะ How old ถามถึงอายุนั่นเอง How old are you หมายถึงคุณอายุเท่าไหร่นะคะ แล้วเขาก็ใจดีมากเลยให้ I am มา I am ตามด้วยอะไรคะ ในคลิปการแนะนำตัวของครูครูบอกว่า I am 28 years old หมายความว่าเราจะต้องเติมอายุของเราค่ะ สมมุติว่าเราอายุ 11 ขวบ เราก็เติม 11 นะคะ แล้วตามด้วยคำว่าอะไร years old. How do you spell years old? Y E A R S.
O L D years old นะคะเราก็เติมไปเลยนะต่อไป number three นะคะ number three บอกว่า which school do you go to? Which school หมายความว่า อันไหนสิ่งไหนอะไรอันไหนสิ่งไหนก็คือ school นั่นเอง โรงเรียนไหน do you go to คุณไปโรงเรียนไหนก็คือคุณอยู่โรงเรียนไหนนะคะ ประโยคนี้เขาให้ I go to มา I go to ก็คือ ฉันไปเรียนหรือฉันอยู่ที่โรงเรียนอะไร แล้วก็ใส่เลยค่ะ โรงเรียนอะไรคะ บ้าน บ้านธรรมรัฐทีนี้ ชื่อโรงเรียนเป็นชื่อเฉพาะ เราใส่ B พิมพ์ ใหญ่ บ้านอ่ะ เราเขียนเป็นอยู่แล้วเนาะอ่ะ B A N T H A M M A R A T แล้วก็ตามด้วย school นะ school ขออภัยนะคะครูเขียนในเมาส์ก็เลยไม่สวยนะคะลายมือไม่สวย Next, the last one, number four ข้อ 4 ข้อสุดท้ายแล้วเขาถามว่า Where do you live? Where do you live? Where หมายความว่าที่ไหน Do you live? Live หมายถึงอาศัย คุณอาศัยอยู่ที่ไหน ในคลิปครูครูบอกว่า I live at บ้านชัยราชครูบอกว่า ฉันอาศัยอยู่ที่บ้านชัยราช แต่ทีนี้พวกเราอาศัยอยู่ที่ไหน บ้านธรรมรัฐใช่ไหม ก็เติมบ้านธรรมรัฐลงไปเลย I live at บ้านธรรมรัฐ แค่นั้นนะคะ เพียงเท่านี้นะคะ worksheet ของเราก็จะเสร็จเรียบร้อย
สำหรับบทเรียนเรื่อง myself ก็จบลงเพียงเท่านี้ ขอให้เด็กๆทุกคนตั้งใจทำใบงาน เด็กๆคนไหนใจดี อยากอัดคลิปวิดีโอการแนะนำตัวมาให้ครูได้รับชมรับฟังก็ยินดีนะคะ งานเสร็จส่งตรงเวลาก็จะดีต่อใจครูเมย์มากๆเลย ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ บ๊ายบาย